และสิ่งดีๆอย่างนี้ครับบริษัทปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทย ใครนำเรียนนะครับว่าเกษตรกรที่ต้องการจะซื้อปุ๋ย ถ้าลองพิจารณาถึง ต้น กำเนิดของปุ๋ยให้ดีๆนะครับ หากเรารู้เนื้อแท้ของปุ๋ยว่าข้างในเขาประกอบด้วยอะไรบ้างท่านจะรู้ว่านี่คือคุณค่าของคำว่าปุ๋ยอินทรีย์ที่สามารถนำมาแทนปุ๋ยเคมีได้เลยแต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเราปฏิเสธปุ๋ยเคมีใช้ได้ตามความจำเป็นที่พืชต้องการใช้ได้ตามค่าวิเคราะห์ของดินเหมือนอย่างที่ท่านไพโรจน์ ลิ้มจำรูญบอกเราอยู่เสมอๆในช่วง3นาทีมีสาระเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะนำไปพูดคุยกันมารับรู้กันเนี่ยนะครับ คงต้องติดตามแล้วพลาดไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะท่านคือผู้ใหญ่ใจดีของเราที่จะนำพาเรื่องราวดีๆมาบอกเราในช่วง3นาทีมีสาระกับท่านไพโรจน์ ลิ้มจำรูญครับ ถ้าพร้อมเราไปเลยครับ เข้าสู่ช่วง3นาทีมีสาระ กับรายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยสายใจเกษตรนะครับเรามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในแวดวงการเกษตรมาให้ข้อมูลกับเราเนี่ยต้องถือว่าต้องกราบขอบคุณอย่างสูงจริงๆเพราะว่าเรื่องราวตรงนี้เนี่ยนะครับเกษตรกรมักจะหลุดเลยหลงเลยหรือบางครั้งเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีเดิมๆที่เคยทำมาอย่างวันนี้เรื่องราวของต้นยาง หลายท่านนะครับบอกว่าวันนี้ยางที่มีปัญหาเนี่ยทำยังไงมันติดเชื้อราในดินมันมีปัญหาทำให้ใบมันร่วงเร็วใบมันเล็กลงเรื่องราวตรงนี้ครับผู้ใหญ่ใจดีของเราท่านนี้กับท่านไพโรจน์ ลิ้มจำรูญอยู่กับเราตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับลุงชัยครับ
สวัสดีครับ โอ้โหต้นยางเวลานี้ ลงไปในหลายๆพื้นที่เนี่ยรายการเซียนเกษตรเราก็ไปติดตามหาเซียนเกษตรในพื้นที่นะ
ครับ
ปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นนะครับ เขาบอกว่าอยากจะโค่นต้นยางทิ้งแล้วตอนนี้ <laughs> กรีดยางก็ไม่ได้ผลนะฮะที่สุดตอนนี้เขาบอกว่าใบมันเล็กลงเริ่มร่วง
ครับ ครับ
ร่วงเสร็จไม่ว่ามันมีเชื้อราในดินท่านครับติดเข้าสู่รากเลยตรงนี้ดูแลแก้ปัญหายังไงดีครับ
ครับ คืออย่างนี้นะครับ ปัญหาที่อาจารย์ว่าเนี่ย มันเกิดจากดินแน่น
อืมครับ
นะครับดินแน่นเสร็จแล้วรากมันจะขด
อืม
มันจะไปไม่ได้
ครับ
สุดท้ายเนี่ยพอมันไปไม่ได้เนี่ย มันก็จะอัดอั้นกันท้ายสุดเนี่ยมันก็จะเกิดราขาวขึ้น
อืม อืม
นะครับ
ครับ
เพราะในเรื่องของ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเท่าที่ หน่วยราชการหลายๆหน่วยก็ไปวิเคราะห์กันว่าอันที่หนึ่ง นะครับ การให้ปุ๋ยเนี่ยเขาก็ไม่เคยพรวนดินเลย
นี่
โยนใส่โยนใส่ จ้างพวกพม่าใส่เข้าไป
เขาบอกเพราะเดี๋ยวรากมันขาดครับ
รากมันขาดไม่ได้ไปกลัวครับรากขาดมันงอกใหม่ได้
<laughs> นะนี่ไง
เมื่อรากขาดนี่อย่าไปกลัว
ครับอืม
เพราะฉะนั้น วิธีการเนี่ยการที่จะให้ปุ๋ยเนี่ยคือพรวนดิน
ครับ
และอย่าลืมว่าอินทรีย์วัตถุนั้นก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับ ต้นยางในการที่ทำให้รากเนี่ยมันเดินและก็กระจายไปได้อย่างดี
อืมครับ
และปัญหาอันนั้นเนี่ยนะครับ ผมมองว่าวันนี้เกษตรกรเนี่ยเขาก็ไปมองในเรื่องธาตุอาหารหลักเพียงอย่างเดียวก็คือ NPK
อืม ครับเติมกันอยู่นั่นแหละ
นะครับ ก็เติมมาอยู่นั่นแหละ
ครับ
มันก็ทำให้ดินแข็งดินแน่น
อืม
แล้วเสร็จเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงไม่ถึง 20% หรอก
ครับ
ไหลลงน้ำ
โอ้โฮ
สูญไปสัก 80%
นั่นคือเงินทุนที่หมดไป
เงินทุนที่หมดไปที่พืชไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์เลย
ครับ อืมครับ
แต่ที่ เรามองว่า ใน โรคราขาวเนี่ย
ครับ
แคลเซียมกับแมกนีเซียม
อืม
ซึ่งเป็นธาตุอาหารรอง
นะ
นะฮะซึ่งไม่มีในปุ๋ยเคมีมันมีอยู่ในปุ๋ยอินทรีย์
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
เขาไม่ได้ใส่เข้าไป
ครับ
ถ้าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าโรคราขาวจะไม่เกิด
ปัญหาก็จะลดลงไปลดลงไปจนที่สุดก็หมดไป
ลดลงไป ครับ
ครับ
และอีกตัวหนึ่ง
อืม
นะฮะที่เป็นประโยชน์กับราก
อือฮึ
ก็คือทองแดง
นี่โอ้โฮ
ซึ่งเป็นธาตุอาหารรอง
นะ
นะครับ
ใน NPK ไม่มีแน่
NPK ไม่มีเพราะฉะนั้นในเรื่องของการให้ปุ๋ยเนี่ย สำหรับยางเนี่ยเราอย่าไปมองเรื่องปุ๋ยเคมีอย่างเดียว
ๆ <laughs> ครับ อืม
ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งมีธาตุอาหารเสริมและธาตุอาหารรองเนี่ย
ครับ
ก็เป็นสิ่งจำเป็นรวมถึงอินทรีย์วัตถุ ที่ เราควรจะมองในเรื่องของค่าวิเคราะห์ของดิน
อือฮึ
ตามที่กรมพัฒนาที่ดินก็ดีกรมวิชาการก็ดี
ครับ
ได้ให้คำแนะนำไว้
อือฮึ
ว่าควรจะใส่สักเท่าไหร่ในดินมีเท่าไหร่
อืม อืม
แล้วก็เติมเข้าไปนั้นมันจะเป็นการลดต้นทุนแล้วก็เป็นการเพิ่มผลผลิตแล้วก็ลดปัญหาในเรื่องของโรคดังกล่าวด้วยครับ
โอ้โฮนี่แหละครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่เราเห็นเราได้ยินและได้ฟังไปแล้วอย่าลืมนะครับ ท่านฟังไปแล้วเผื่อบางทีถ้าจำไม่หมดจดไว้บ้างก็ได้เนาะเพราะเขาบอกว่าจดดีกว่าจำในบางเรื่องเนี่ยเราเอาไปปรับใช้ได้การทำให้ดินดีแล้วพืชงามนี่คือเรื่องราวที่เรานำพาผู้ใหญ่ใจดีของเรามาพูดคุยในช่วง3นาทีมีสาระกับท่านไพโรจน์ ลิ้มจำรูญกราบขอบคุณท่านอย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับ